กาญจนบุรีไม่เข็ด กล้องวงจรปิดส่งสัญญาณเตือนภัย พบแก๊งลักลอบขุดดินร่อนแร่หาทองคำเคลื่อนไหวกลางป่า เจ้าหน้าที่ระดมกำลังซุ่มโป่ง รวบได้ 3 ราย สารภาพนำไปจำหน่ายให้ร้านรับซื้อในหมู่บ้าน จ่อรอคิวเข้าคุก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายอดิศร อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายชุติเดช กมลชนุช ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่ง นายชาคริต ตันพิรุฬห์ นายอำเภอทองผาภูมิ พันเอกพรศักดิ์ เพียวพานิช ผบ.ฉก.ลาดหญ้า กองกำลังสุรสีห์ พันเอกปิยเนตร ภัทรศาสตร์วัตวงษ์ รองผบ.ฉก.ลาดหญ้า กองกำลังสุรสีห์ ได้รับรายงานว่า ระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 กันยายนที่ผ่านมา คณะพนักงานเจ้าหน้าที่ นำโดยนายยุทธพงษ์ ดำศรีสุข หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ พันตำรวจตรีพัชรพล อินเตจะ ผบ.ร้อย ตชด. 135 ร้อยโทสถาพร สิทธิศาสตร์ ผบ.มวลว ฉก.ลาดหญ้า กองกำลังสุรสีห์ ได้รับสัญญาณแจ้งเตือนมีวัตถุเคลื่อนไหวผ่านกล้องวงจรปิดที่ติดเอาไว้บริเวณพื้นที่แปลงตรวจยึด ที่ถูกกลุ่มบุคคลลักลอบเข้าไปแผ้วถางขุดเจาะดิน เพื่อนำไปร่อนแร่หาทองคำ ซึ่งเป็นผืนป่าลุ่มน้ำชั้น 1A ในเขตอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ ท้องที่บ้านปิล็อกคี่ หมู่ 4 ตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ เมื่อทำการตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดที่แจ้งเตือน พบกลุ่มบุคคลไม่ทราบจำนวน เดินทางเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวในช่วงเวลากลางคืน เชื่อได้ว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่ลักลอบเข้าไปขุดดินร่อนแร่ทองคำอย่างแน่นอน ดังนั้น เจ้าหน้าที่จึงวางแผนเข้าทำการจับกุม โดยนำกำลังออกเดินทางทั้งทางเรือและทางบก ตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาของวันที่ 25 กันยายน 2568 เมื่อไปถึงจุดที่เหมาะสม เจ้าหน้าที่จึงวางกำลังดักซุ่มโป่งบริเวณชายป่าริมทางเดิน ห่างจากแปลงบุกรุก 13 ไร่ ประมาณ 12 กิโลเมตร เพราะเชื่อว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวจะต้องลงจากภูเขาเดินย้อนกลับมาเส้นทางเดิม ซึ่งมีอยู่เพียงบางเส้นทางเท่านั้น เส้นทางเดียวอย่างแน่นอน จนกระทั่งรุ่งเช้าของวันใหม่ช่วงเวลาประมาณ 3:30 น.วันที่ 26 กันยายน ซึ่งเป็นช่วงกลางคืน เจ้าหน้าที่พบแสงไฟส่องสว่างจากไฟฉายที่ใช้คาดหัว เดินมุ่งหน้ามายังจุดซุ่มโป่งจำนวน 1 คน เมื่อมาถึงเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวพร้อมส่งสัญญาณ และสามารถจับกุมตัวบุคคลดังกล่าวเอาไว้ได้ ทราบชื่อคือ นายชัยเล็ก ธนูทอง อายุ 30 ปี เชื้อชาติกะเหรี่ยง เป็นบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน หมายเลขบัตรขึ้นต้นด้วยเลข 0 ซึ่งเป็นบุคคลตามยุทธศาสตร์ กลุ่มเด็กนักเรียน อาศัยอยู่หมู่ที่ 4 บ้านปิล็อกคี่ ตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ พร้อมตรวจยึดของกลางเอาไว้ได้หลายรายการ แต่เนื่องจากเป็นช่วงเวลากลางคืน เจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดเอาไว้ก่อน โดยนายชัยเล็กบอกกับเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมว่าตนมากับเพื่อนรวม 3 คน โดยตนเดินลงมาจากภูเขาก่อน ส่วนเพื่อนอีก 2 คนจะลงจากเขาตามมาภายหลัง เมื่อทราบข้อมูลเจ้าหน้าที่จึงซุ่มโป่งอยู่ที่จุดเดิม จนกระทั่งเวลา 6 นาฬิกาเจ้าหน้าที่พบเพื่อนของนายชัยเล็กกำลังเดินลงจากภูเขามุ่งหน้ามายังจุดซุ่มโป่ง เมื่อมาถึงเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวและสามารถจับกุมตัวเอาไว้ได้ทั้งสองราย ทราบชื่อคือ นายจอมือวาไม่มีนามสกุล อายุ 24 ปี เชื้อชาติกะเหรี่ยง เป็นบุคคลไม่มีที่สถานะทางทะเบียน บัตรขึ้นต้นด้วยเลข 0 คนไร้สัญชาติ และนายจอเลทูไม่มีนามสกุล อายุ 17 ปี เชื้อชาติกะเหรี่ยง เป็นบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน บัตรขึ้นต้นด้วยเลข 0 ทั้งสองอาศัยอยู่บ้านปิล็อกคี่ หมู่ 4 ตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี หลังจากจับกุมตัวเอาไว้ได้ เจ้าหน้าที่ต้องรอให้ฟ้าสว่างท้องฟ้าเปิด จึงคุมตัว 3 ผู้ต้องหามาสอบปากคำเพิ่มเติมที่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ พร้อมรวบรวมของกลางเอาไว้ได้เป็นหลักฐาน รวม 17 รายการ ส่วนใหญ่เป็นกระสอบปุ๋ย รวมถึงถุงพลาสติกและกระปุกสำหรับบรรจุดินและก้อนหินที่มีแร่ทองคำ น้ำหนักรวมกัน 25.7 กิโลกรัม โทรศัพท์มือถือจำนวน 3 เครื่อง และอุปกรณ์ที่ใช้กระทำผิด ประเภท มีดเหน็บจำนวน 1 เล่ม มีดพกจำนวน 1 เล่ม ไฟฉายคาดหัวจำนวน 6 อัน เปลนอนจำนวน 5 ผืน เปลสะพายหลังที่ทำจากกระสอบจำนวน 5 ใบ กว่าจะเดินทางมาถึงต้องใช้เวลานานหลายชั่วโมง ซึ่งผู้ต้องหาทั้ง 3 รายให้การว่าของกลางดินและหินที่มีแร่ทองคำ พวกตนจะนำไปขายให้กับร้านค้าที่มีอยู่ภายในหมู่บ้าน ส่วนจะได้ราคาเท่าไหร่นั้นยังไม่ทราบ เพราะพวกตนทั้ง 3 ถูกจับกุมตัวได้เสียก่อน หลังจากผู้ต้องหายอมรับสารภาพ เจ้าหน้าที่จึงจัดทำบันทึกเรื่องราวเอาไว้เป็นหลักฐาน จากนั้นจึงคุมตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสภ.ปิล็อกดำเนินคดีในข้อกล่าวหากระทำความผิด 1. ฐานก่อสร้างแผ้วถางหรือกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการทำลายป่า หรือเข้ายึดถือครอบครองป่า เพื่อตนเองหรือผู้อื่น โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติป่าไม้ พุทธศักราช 2484 มาตรา 54 และมาตรา 72 ตรี วรรค 2 ประกอบมาตรา 55 2. ฐานยึดถือครอบครองทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในที่ดิน ก่นสร้าง แผ้วถาง หรือกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติ โดยมิได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พ.ศ. 2507 มาตรา 14 และมาตรา 31 วรรค 2 วงเล็บ 3 3. ฐานยึดถือหรือครอบครองที่ดิน รวมตลอดก่อสร้าง แผ้วถาง เผาป่า หรือกระทำด้วยประการใดๆ ให้เสื่อมเสียสภาพ หรือเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ไปจากเดิม ภายในเขตอุทยานแห่งชาติ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามความในมาตรา 19 วงเล็บ 1 ประกอบมาตรา 41 พระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พ.ศ. 2562 4. ฐานเก็บหากระทำด้วยประการใดๆให้เป็นอันตรายหรือทำให้เสื่อมสภาพซึ่งดิน หิน กรวด ทราย แร่ หรือทรัพยากรอื่น หรือกระทำการอื่นใดอันส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ ความหลากหลายทางชีวภาพ และทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามความในมาตรา 19 วงเล็บ 2 และมาตรา 42 แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พ.ศ. 2562 และ 5 ฐานเข้าไปดำเนินกิจการใดๆเพื่อหาผลประโยชน์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามความในมาตรา 19 วงเล็บ 6 และมาตรา 44 แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พ.ศ. 2562 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ผ่านมาศาลจังหวัดทองผาภูมิได้มีคำพิพากษาจำคุกผู้กระทำผิดในคดีดังกล่าวมาแล้วหลายราย และรอคำพิพากษาอีกจำนวนหลายรายเช่นกัน ส่วนร้านค้าที่รับซื้อเจ้าหน้าที่ได้ประกาศประชาสัมพันธ์ให้ทราบถึงบทลงโทษไปแล้ว แต่ก็ยังมีการลักลอบกระทำผิดโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย สำหรับพื้นที่ที่ถูกขบวนการดังกล่าวลักลอบเข้าไปขุดเจาะภูเขาจนได้รับความเสียหาย 2 จุด เนื้อที่กว่า 27 ไร่นั้น เป็นผืนป่าสำคัญของประเทศ เนื่องจากเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำชั้น 1A หากกลุ่มผู้ต้องหาที่ลักลอบเข้าไปขุดดินร่อนแร่หาทองคำ ส่วนใหญ่เป็นชาวพม่าที่มีบัตรขึ้นต้นด้วยเลข 0 หากศาลพิพากษาจนถึงที่สุด ต้องถูกเพิกถอนสถานะ ตามประกาศจังหวัดกาญจนบุรี หลังจากพ้นโทษออกมาจะต้องถูกเนรเทศออกจากราชอาณาจักรไทยต่อไป ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน